สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ เย่
กิ้ง
เย่เย่
สวัสดีวันนี้เราจะมาสอนทำ Zombie villager ให้กลายเป็น Villager นะจ๊ะ
ก็ไอที่เห็นข้างหลังเนี่ยแหละ อุ้ย
ข้างหลังเนี่ยเราไม่ได้เสกมานะเป็น
ขออภัย
Zombie villager จริงๆแล้วก็มาเปลี่ยนให้เป็น Villager
นั่นแหละ แล้วก็
โอเค
ต้องขออนุญาตเปลี่ยนเป็นครีเอทีฟกันทุกคนเนื่องจาก มอนมันเยอะมาก
มันเยอะมาก
ย้ำว่าเยอะมาก
เยอะเยอะผิดปกติ แต่ก็ช่างมัน
เยอะเกินไป
โอเคเดี๋ยว แนะนำตัวกันก่อนคลิปนี้คลิปแรก
คลิปแรก
เขา
สวัสดี
ไอจูนนะหรือไอศครีมคนเดียวกัน
ส่วนคนนี้อ้าวหาย อันนี้คือเอ็นมาริ นะคะ อาเจประจำเซิร์ฟ ส่วนเรา เนโน เนเน่ เนช่างเถอะเรียกเลย
คุณจ้า โอเค
โอเคไป
ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ที่อยู่ตรงข้างหน้านี้ก็คือ Zombie villager นะ ที่ไปจ้างมาจากแดนอันไกลโพ้น <laughs> กว่าจะมาอยู่ในนี้ได้นี้ลำบากมาก โอเค การทำ Villager นั้นอันดับแรกเลย ปา weakness ใส่มัน ปึ๊บ อย่างนี้และก็เอาแอปเปิลทองมา ย้ำว่าเป็นแอปเปิลทองที่เป็นตัวหนังสือสีฟ้านะคะไม่ใช่ แอปเปิลทองที่เป็นตัวหนังสือสีชมพูหรือที่มี enchant นั่นเองโอเคแล้วก็คลิกขวาใส่ตัวมันหนึ่งที อย่างนี้คลิกนี่แล้วมันก็จะมีเสียง
เราจะได้ยินเสียง
เราจะได้ยินเสียงตุ้มๆในครั้งแรกแล้วก็ มันก็จะชักดิ้นชักดิ้นชักงออย่างนี้ <laughs> ประมาณ3 นาทีได้
ใช่แล้วเราก็เห็นเจกิฟลากคิปเปอร์
จากนั้นเราก็ จะคิดอย่าลากมาได้ไหม
ลงไป
ใคร
ต่อไป รอ
ว่างจังระหว่างที่รอ
เนี่ยเบคอน
บล็อกเพชร
เบคอน
บล็อกเพชรด้วยนะ
บอกนั่นไง Enderman ซ่อมพื้นก่อนเถอะ ขึ้นไป
ลองเล่นดูใช่ไหม
จะลงมาทำไมจะลงมาทำไมจะลงมาทำไม ช่วยด้วย ไม่ใช่
โอ้โห เล่นอะไรกันอะ
เนื้อหอมเนื้อหอม
เนื้อหอม โอเคเสร็จแล้วหลังจากที่มัน โดนเจ้าเข้านั้นก็กลายเป็นมนุษย์มาเรียบร้อยแล้วดูของสิ โอ้ คุ้มไหมเนี่ย
ไหนไหนไหน โอ้โหคุ้มมาก
คือแบบ
คุ้มมาก
EM ที่หามาอย่าง
เพราะฉะนั้น บ๊ายบา
เพราะฉะนั้นบ๊ายบาย
ย
นี่บ๊ายบายอย่างนี้มันไม่เท่ <laughs> อ้าวกำ
ไม่ทันแล้ว โอเค
โอเค
สำหรับ คลิปในวันนี้ก็
ขอจบลงเพียงเท่านี้วันหลังอาจจะได้เจอคลิปใหม่ๆที่มันยาวกว่านี้เพราะวันนี้ยังคิดไม่ออกว่าจะอัดคลิปอะไร
คำถามก่อนจากเจ๊กิฟปวดไหล่ไหม
ครั้งต่อไปอาจจะยากกว่านี้วันนี้เราบังเอิญลองทำเล่นๆกัน
นี่ก็ทำเล่นๆ
โอเค <laughs> เอ้ยอันนี้อย่าถ่ายอย่าถ่าย
โอเคจบ
โอเคว่า
ข้างหลังไปนู่นแล้ว โดนสเกล โดนสเกล headshot headshot
ภาคแล้วมันภาคแล้ว
ใช่มีภาพแล้ว headshot เอาละครับเจ๊กิฟกำลังบอกว่า Enderman นะครับ Enderman warp ลงเล้าหมูไปแล้ว
เอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วแต่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
Enderman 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 ไม่ยอมครับ สเกลมีลูกน้องเป็น skeleton ตามมาช่วยนะครับตอนนี้ลูกธนูแม่งก็เต็มพื้นเลย
ได้แล้ว
Enderman warp นี้ Enderman ใช้ step เทพ Enderman Enderman จะรอดหรือไม่ แต่ตอนนี้ท่าทางสเกลจะตาขาดไปแล้ว เจ๊กิ๊บ ปวดหลังไหมเต็มปักเต็มหลังเลย ไม่ได้ แย่ง EP ด้วย ได้ชี้
ตอนนี้เป็นบัฟอะไร
I don't know จัมโบ้2